สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นชุดใหม่นะครับ ชุดนี้ก็มีชื่อว่าแร็ปเปอร์สุดร้อนแรงไม่แดง สุดไม่แดงไม่มีแรงเดินว่า ชุดนี้ก็ สวยนะครับสำหรับผมนะ โอเคเรากดเลือกกัน นี่ครับ ครั้งแรกมันจะหมุน9เพชรนะ เป็นตู้สุ่ม7ทีนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากดสุ่มกันเลย เมื่อกี้ผมก็ลืมอัดเสียงนะครับ ผมเข้าไปในตัวเกมแล้วลืมปิดเสียงเพลง เสียงเพลงดังสิ พูดไม่ได้ยินเลยนี่อ่านกิจกรรมนะครับ มีดังนี้เลยครับโอเคไม่ต้องอ่านแล้ว สุ่มครั้งแรกนะครับ9เพชรนะครับ ไปกันเลยจะได้อะไรนะ ได้เป็นโทเค็นมานะครับ โทเค็นนี่ก็สามารถไปแลกได้นะครับ ครั้งที่2นะครับ49เพชรนะครับ ได้อะไรหรือเปล่า ได้กล่องดนตรีมานะครับ ได้กล่องดนตรีของอาร็อกมานะครับ อาร็อกนะครับ ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3 99นะครับ ผมลืมบอก ได้กล่องสุ่ม skin ปืนมาครับครั้งที่4 199นะครับ ได้โทเค็นมา2อันนะครับครั้งที่5 299เพชรนะครับ ผมหวังว่าจะได้สุดนะครับ ได้มาตัวสีแดงมาครับ สีแดงดำนะครับโอ้โห ครั้งที่6ครับ399เพชร หวังว่าจะได้สุดนะครับ ได้ท่าทางมานะครับโอ้ถือว่า แย่เลยนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราสามารถแลกได้ก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวผมเติมแป๊บนึงนะครับ เติมมานะครับ ผมพูดอะไรนี่ครับงงเลยครับ สุดนี่ครับ15โทเค็นสามารถมี3สุดนะครับมี โอ้ลกจัดเลยมี5สุดนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ผมอัดแล้วนะครับผมพูดแล้วแต่ว่ามันเสียงเกมมันดังไปอ่ะผมไม่ได้ปิดเสียงเกมนะครับ ตามนี้เลยแหละครับ3โทเค็นก็มีระเบิดมีอะไรครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ2โทเค็นมีบัตรสร้างห้องบัตรอิวนะครับ ตามนั้นเลยครับ บัตร diamond สุ่ม skin ปืนก็มีนะครับ1โทเค็นนะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยนะครับ โอเคครั้งสุดท้ายนะครับ799นะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับไม่อยากได้ก็ได้นะครับโอ้โหทำไม จีมหลอกให้ผมอย่างนี้ครับไม่อยากได้เลย จริงๆนะ ไม่ได้โม้นี่ครับเลือกชุดโรเลียครับไม่ได้ซูมนะครับ เลือกไว้เฉยๆ โอเคมาดูชุดมันจะมาแต่งตัวอะไรนะครับมาที่แพ็กเกจนะครับ ชุดมันก็มี5ชิ้นส่วนนะครับ เปิดเลยครับ โอเคมีเสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากและหมวกนะครับ ชุดนี้ถือว่าโอ้ไปแอคสาวนี่สุดยอดแล้วครับ แอคคนไหนติดทั้งนั้นนะครับ สนใจก็เติมแล้วก็ซื้อนะครับ โอเคแคปจอไว้ละ นี่ครับชุดนี้ยังสวยเลยนะ เรามาดูชุดกัน มีหมวกนะครับหมวกโอ้หมวกเป็นหมวกสีดำนะครับแล้วมีหนังสือสีแดงติดอยู่นะครับ สุดยอดนะครับนี่คือหมวก F เวอร์ชัน2นะครับ ผมเป็นคนตั้งเองนะครับ นี่ดูหมวกนะครับหมวก ไม่ต้องดูชุดนะครับดูหมวกก่อนนะครับ โอเควันนี้ผ้าปิดปากนะครับ ผ้าปิดปากเป็นผ้าปิดปากสีดำนะครับ มีขีดสีแดง2ขีดนะครับ ทำให้มันสวยขึ้นเยอะเลยครับ โอเคหมุนไป ส่วนที่3เสื้อครับเสื้อนี่ก็ สุดจัดเลยนะครับความสวยนี่ เต็ม10ให้พันนะครับ นี่ครับ มีหนังสือตัวแบ็กนะครับ ตัวที่เหลือผมอ่านไม่เป็นนะครับไปแปลเอาเองนะครับ ผมอ่านเป็นแค่แบ็กอันเดียวนะครับ กางเกงนะครับกางเกงก็ แดงดำนะครับแดงนิดนึงดำนะครับลาย มยุมยะนะครับโอเค จะนี่รองเท้านะครับ สีขาวแดงนะครับผมจะแต่งสุดนะครับ อะแดปให้มันเข้ากันนะครับนี่ใส่กางเกงปีกนกเข้าไป แล้วก็รองเท้าแตะนะครับ นี่ครับรองเท้าแตะโอ้ถือว่าสวยนะครับ เอาไปแอคนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าโซนฟรีสไตล์กันนะครับ นี่ครับโซนฟรีสไตล์ กดไปแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ4วิ5วิ6วิ7วินะครับ6วินะครับเข้าได้นะครับโอเค กำลังเข้านะครับนี่ครับไปแอคเลยนะครับแอคในโซนนะครับ ไม่ได้ไปแอคนะครับไปรีวิว นี่ครับสุดก็ประมาณนี้ ทำไมผมไม่หยุดวะโอ้ผมลืม นี่หยุดแล้วโอเค สุดก็ประมาณนี้นะครับจะมีใครสนใจเราไหมครับ นี่ครับมีสาวมาสนใจด้วยนะครับโอ้สาวบอกว่าสวยจังเลยใส่สวยที่รอโอ้ลืมไป นี่ครับมาดูนะครับ ผู้สาวมาดูแล้วครับ นี่ครับสุดก็ประมาณนี้นะครับ หมุนไปหมุนมานะครับ ทำให้คุณผู้ชมไดหัวนะครับ โอเคสุดประมาณนี้นะครับกดออกโอ้ทิ้งสาวเสยนี่ไม่ได้เลยนะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจุกู